ก่อนนายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาเทศบาล เรียกประชุมเทศบาลให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งถือเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ รวมถึงกรอบอำนาจหน้าที่ของเทศบาลใน สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี บัดนี้กับผมในฐานะนายกเทศมนตรีให้เป็นเทศบาลตำบลที่น่าอยู่ ประชาชนอยู่ดีมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกทุกด้าน โดยใช้นโยบายพัฒนาคนและพัฒนาท้องถิ่นมีศูนย์ ยุติธรรมชุมชน ศูนย์คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย แก่ประชาชนและ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผม นายสมบูรณ์ปานย้อย ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลบ้านใหม่ เลือกตั้งให้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี และคณะกรรมการเลือกตั้ง ได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลบ้านใหม่ เป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบแปด ทศ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติม จนถึงวงเล็บฉบับที่ สิบสาม วงเล็บปิด หนึ่ง นโยบายด้านการบริการประชาชน หนึ่งจุดหนึ่ง ให้บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง เป็นธรรม และประชาชนมีความพึงพอใจ หนึ่งจุดสอง พัฒนางานด้านประชาสัมพันธ์ ให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ชัดเจน และควบคุมทั่วถึง โดยให้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของเทศบาล และข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้ประชาชนรับทราบ การประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ วารสาร สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ รวมถึงช่องทางอื่นๆ เช่น วิทยุ